ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำยุทธเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับโปรเจกต์ล่าบอส 100 ตัวในแต่ละเมืองนะเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่2นะครับเหมือนเดิมเลยเรียงราย จากเมืองบนสุดมาเป็นเมือง Campos ครับผมท่านผู้ชมมาดูกัน Campos เราจะได้อะไรนอกเหนือจากเมืองบนสุดหรือเปล่าซึ่งเมืองบนสุดที่ได้มาพีคๆก็คือมีฮันนี่2กระบอกครับแล้วก็ IMI 1 แล้วก็สกาไนท์1ประมาณนี้เลยนะครับที่รู้สึกว่าพีคๆนะแต่สกาไนท์เนี่ยธรรมดาไปแล้วนะครับ หาง่ายกว่าพวก IMI กับฮันนี่อยู่แล้วเนาะตอนนี้มีเงินอยู่ 150,000นะครับมาดูกันว่าเราจะได้ดอนมาเท่าไหร่บ้างนะครับตอนจบคลิปเลย มาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวไปยิงบอสกัน100ตัวท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์ก่อนไปรับชมคลิปครับผมไปลุย โอเค ทุกคนมาถึงตัวสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครบ100ตัว มาตัวสุดท้ายจะได้อะไร โอเค เฮ้ย ตัวสุดท้ายได้ IMI ด้วยท่านผู้ชมเชี่ย IMI กี่กระบอกแล้ววะเนี่ยคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปที่ตู้ของเราครับท่านผู้ชม No PK โอเคครับผมทุกคนผลประกอบการนะครับสำหรับยิงบอส 100 ตัวของเมือง Campos นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวนับในนี้เลยแล้วกันนะครับว่าได้สกากี่กระบอก สรุปสกาได้มา 21 กระบอกนะสำหรับสกาไข่ครับ ส่วน IMI ได้มา 2 3 กระบอกเลยเฮีย Campos โคตรคุ้มท่านผู้ชม IMI 3 กระบอก ฮันนี่กี่กระบอกฮันนี่กระบอกเดียวครับได้ของแปลกใหม่มา 4 กระบอกเลยนะก็คือฮันนี่กับ IMI นะ IMI 3 ฮันนี่ 1 สกาไนท์อีก 4 ครับท่านผู้ชม หัวใจ 3 ครับ RA นะครับ C-Max ได้มาแค่ 15 อัน 15 กระบอกโอ้โหถือว่า Campos นี่คุ้มสุดแล้วนะตอนนี้คือได้ของดีกว่าเมืองบนสุดนะครับ เมืองบนสุดได้ฮันนี่ 2 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ IMI 1 นะครับ ส่วนเมือง Campos ฮันนี่ 1 IMI 3 กระบอกท่านผู้ชม คลิปนี้มันบังเกิดว่ะท่านผู้ชม เอาเรื่องจัด อ่ะ ตามนี้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปล่าบอสเมือง Campos 100 ตัวนะ โปรเจกต์ล่าบอส 100 ตัว เกือบลืมเลยท่านผู้ชม ลืมว่ายังไม่ให้ดูนะว่าได้เงินมาเท่าไหร่ ดีนะขี่รถมาถึง safe พอดี โอเค จาก 150,000นะท่านผู้ชม เป็น 180,000ได้มาอีก 30,000นะครับ ซึ่งอีก 100,000ผมซื้อตู้ไปแล้วนะครับ ตู้ดำนะ ก็สรุปได้มา 130,000นะทุกคน ถือว่าได้น้อยอยู่นะเนี่ย ขนาดมีพรีเมียมด้วยนะ ผมเติมเอาพรีเมียมด้วยนะ เพราะว่าตอนผมทำคลิปมันเป็นวันเสาร์พอดีนะครับ เอ้ยทำไมได้น้อยจังวะ จาก 150,000ใช่ไหม ตอนต้นคลิป น่าจะเป็นเพราะได้ปืนเยอะด้วยแหละนะครับทุกคน อ่ะ ก็ตามนี้นะ เมืองต่อไปจะเป็นเมืองอะไรดี น่าจะเกรนวูดแหละ ดูทรงนะครับผม ไม่เกรนวูดก็แอร์พอร์ตนะครับ เดี๋ยวข้างบนค่อยไปฟาร์มนะครับ พวกบาวเดอร์กับนอร์ลาดค่อยไปท้ายๆนะครับ เดี๋ยวรอดูครับคลิปหน้าว่าจะเป็นเมืองร้างหรือว่าแอร์พอร์ตนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าคลิปนี้ทำแค่ 2 วันด้วยนะครับ วันแรกผมทำไป 6 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็วันที่ 2 ทำอีก 2 ชั่วโมงเป็น 8 ชั่วโมงครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ใช้เวลาทำไปประมาณ 8 ชั่วโมง ส่วนเมืองบนสุดผมทำไป 3 วันนะครับ ประมาณ 14 ชั่วโมงประมาณ 13-14 ชั่วโมง Campos นี่เวลาน้อยมาก เพราะว่าจุดเกิดเนี่ยใกล้บอสนะครับ ไม่เหมือนเมืองบนสุดนะ เมืองบนสุดเนี่ยจุดเกิดมันไกลด้วยนะครับ มันก็เลยใช้เวลานานกว่านะท่านผู้ชม อ่ะโอเค ประมาณนี้ทุกคนฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปหน้าจะไปเมืองไหนอีกล่าบอส 100 ตัวรอชมครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บเจอกันคลิปหน้าครับผม